คือบ้านพักนะครับที่เรามานอนกันคืนนี้ นี่ ที่ขามเงิน บ้านขามเงิน
ป๊าป๊าป๊าปวดฉี่วะ
ห้องน้ำเลยลูก ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ไงสำรวจบ้านพักนะครับตอนนี้เราจะรีวิวบ้านพักที่ขามเงินชะอำอ่ามีทั้งหมด สามห้องนอนสามห้องนอน แถมนิ่งมีหนึ่งห้องคาราโอเกะด้วยคาราโอเกะส่วนตัวนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย รอคนร้องอยู่ตอนเนี้ยคนร้องยังไม่มา เรามาดูห้องแรกกันดีกว่าห้องแรก ห้องแรกมีใครบ้างก็ไม่รู้ โอ้ห้องแรกห้องแรกที่ที่พักห้องแรกนะครับจะเป็นห้องพักที่กว้างมากเลย โอ้นอนกันได้ ประมาณ สิบคนสิบคนถึงสิบสองคน อัดกันหน่อยแต่แอร์เย็นมากครับห้องน้ำในตัว นี่นี่ห้องแรก
หาก็ได้
เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องที่สอง และห้องที่สาม อันนี้ห้องที่สองก่อน ห้องที่สองมีใครอยู่ไหมไม่มี นี่ห้องที่สอง ได้อีก สองที่ นี่นอน ห้องที่สาม ห้องที่สามมีอีกสองเตียงนะครับได้อีกประมาณสี่คนนี่สองเตียงห้องน้ำในตัวด้วย แอร์เย็นฉ่ำสบาย ที่ขามเงิน นี่เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ไม่ทราบ บริเวณ ห้องครัว นี่สนามหน้าบ้าน นี่เตรียมตั้งโต๊ะกันแล้ว เขาวุ่นวายอะไรกันก็ไม่ทราบนะครับบริเวณครัวเนี่ยวุ่นวายกันมากเลย
พี่ต้น
อันนี้อันนี้แม่ครัวใหญ่นะครับเชฟใหญ่ เชฟสุเชฟสุ แห่งมารีสาลีสุพรรณพิษณุโลก
เปิดอันนี้เลยเปิดอันนี้เลย
อันนี้ก็แชมป์กระเทียมโทนค่ะ
ไหนแชมป์กระเทียมโทน นี่แชมป์กระเทียมโทน
ปีหนึ่งได้ทีเดียวค่ะ
มีมือวางอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทยนะครับแกะ
กระเทียมโทนปีหนึ่งได้ทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เปิดเปิดอันนี้หน่อย
ปีหนึ่งได้ทีเดียวค่ะแชมป์
อ้าวยังไม่ได้วาง วางหอยก่อนนี่
มีอะไรจะบอกกับผู้ชมทางบ้านไหมคะ
โอ้โห
อ๋อ อีฉันครับอกอ่ะแน่นอกค่ะแน่นอกมากๆค่ะ
ไม่บอกว่าอีฉันอยากได้อยากโดน
อีฉันอยากได้อยากโดนค่ะกระเทียมโทนปีหนึ่งได้กินทีเอ้ยได้ทีเดียวนะคะท่านผู้ชมอย่ากินนะคะ
อืม เอาวันนี้เอาไม้เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ถ่าน
ไว้โถกค่ะ
นี่ดูนะคะกำลังเป็นๆเลยนะคะเราจะลงกันไปนี่นะคะลงไปเลย
ตายแล้วจิเป็นจิตาย
อาตุ๊บเปิดฝาวาง
โอ้โหยังไม่เดือดเลย
วางเลย
ช่างทำกัน
ไม่สนิท
กระเทียมโทนใครอยากกินนะ
พี่อ้อย
กินแล้วปีหนึ่งได้ทีเดียว
ไปแล้ว
นี่นะครับของโห สดสด
กี่เม็ดก็ช่างกินแล้วได้ทีเดียวต่อปี
ใหม่ๆ ปูทะเลตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ทีแหกปีเดียว
อันนี้หอย หอยตลับนะไม่ใช่หอยกระหมี
หอยก็
หอยตลับหอยตลับหอยตลับ
หอยก็หมีแปลว่า
อย่าผวน
พี่ต้นอ่ะหีดำ ขำพี่ต้นมาทำไมพี่ต้นอุทานอย่างนั้นอ่ะ
นี่เป็น เสบียงที่เป็นของสดทั้งหมดเลย
กูทำว่าไง
หีดำ น้าพูดเลย
รู้สึกว่ากล่องนี้จะจ่ายประมาณ
ต้นก็พูดตาม
สี่พันแปดร้อย
หีดำพี่ต้นพูดตามแล้วสิล่ะ
นะครับกล่องนี้
หีดำหีดำ
เอาอันนี้เราบันทึกวิดีโออยู่นะครับกรุณาพูดคำสุภาพด้วยอะไรดำอะไรเดิมอะไรกันเนี่ย
แล้วเขาทำหน้าตา เขาทำหน้าตาเฉยมากกุ้ง พี่ต้นฟัง